สวัสดีครับพี่น้องครับ ไก่ฮอดแล้วครับ วัด นะ
อาราม อาราม
โพคาราม
เออ
อำเภออู่ทองจังหวัดสุพรรณบุรี หลังจากที่เขา นั่งขับรถแบบทนทุกข์ทรมานมาเก้าชั่วโมงกว่า ใกล้ที่ฮอด โอ้ย
เบิดมือ
เบิดมือขับรถ
เบิดมือมือเบิด
กาแฟเบิด สาม เรียบร้อย อีกหนึ่ง อันนี้อยู่เส้น สุพรรณบุรีดอนเจดีย์ อ่าถนนบ้านเป็นคอนกรีตเบิดอะเนาะ
เออ
มันเจริญเหรอ มีลาดยางไหมวะ
เออ เป็นแต่อยู่เด้เนาะ
ฮะ
เป็นแต่อยู่สุพรรณบุรีก็ได้ เอ๊ะเขาเว้าเนอๆเขาเว้าไทยซั่นเนี่ย
ก็ไทยก็ไทยด้วยเนื้อๆเนี่ย
สุพรรณบุรีนี่ ต้องเป็นเนอๆเนยๆเด้
อ่า
เลี้ยวซ้ายเข้าสู่ถนนหมายเลข สามสี่หกศูนย์
เอาแต่ใส่เลย
ที่ เขาล้อเลียนกันนะที่พูดเน้อๆเนี่ย
เออ
ไอ้นุ่ม
เออไอ้หนู ไอ้หนูไอ้หนู ตามจริงก็ต้องยังสั้นละคนสุพรรณแค่
เลี้ยวซ้ายเข้าสู่
ก็ม่วนดีนะ
ม่วนด้วยล่ะ
สามสี่หกศูนย์
เขาก็ทั้งเขาก็มักอยู่แล้ว
เขามักอยู่แต่เพิ่นน่ะบ่มักเขาดอก
ขับต่อไปบนถนนหมายเลข
เฮ็ดให้เฮ็ดนาบ่บ่เก่งคือเพิ่น
โอ้เขาก็เฮ็ดไว้แต่กินเนาะเพิ่นเฮ็ดไว้แต่ขายเนาะ ให้นาให้เดี๋ยวเพิ่นก็ได้สามสี่อุ้มห้าอุ้มแล้วเนาะ อุ้มละสองตันครึ่งอุ้มละสองตัน
อ่าถนนบ้านเพิ่นเนาะไปหลายทางเบิดตู้เส้นมา สุดยอดเลยว่ะ
บ่เจริญกว่าบ้านเฮาบ่หรือ
ว่ายเจริญกว่า ห้าเที่ยวไปเลย สิบเที่ยวไปเลย
พักอยู่ไสกันแท้
หืม
พักอยู่ไส
มีสีตะกร้ออยู่ด้วย
โอ้
มีแต่ทุ่งไร่ทุ่งนาเนาะ
โอ้ยน้ำ
บ้านเพิ่นน่ะ
น้ำปัง
เป็นที่ราบลุ่มแม่น้ำเนี่ยมันก็จะได้เห็นแต่นาแนวนั่นแหละ เพิ่นบ่ค่อยได้ปลูก ผักมีไอ้ต้นไม้ต้นอะไรบักม่วงบักหยังคือเอาเด้ เพราะว่าน้ำท่วม
แม่นแล้ว
โซนเนี่ย น้ำขึ้นปั๊บก็ท่วมโลด เพิ่นก็เลยบ่ปลูกแบบพวกนั้น
คิดว่าน้าปีนี่เพิ่นบ่เฮ็ดดอกว่ะ
ตัวเจตนาฝัง
แถวสุพรรณน่ะ เฮ็ดแต่นาปัง
สาม สามเที่ยเนาะเฮ็ดนา
เฮ็ดสามเที่ย ขายเบิดปีขายเขา
เอาเฮ็ดแนวกินบ่ได้เด้ แล้วก็หาปลาซะแล้วคนมักอะ
ห่วยมันหลาย
หาปลาน้ำแม่น้ำเนาะ
ห่วยมันหลายกว่าเขาดังไฟเฮ็ดหยังบ่ได้ว่านป่าดีวะ
บอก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 ให้หาหาหนูวะ
ยี่
หาหนู
หาหนู
ยี่ดังไฟเมื่อกี้น่ะ
เขาก็ลง
อยู่
หาน้ำเพิ่นแล้วเด้อ
อยู่อยู่กับสาเด้ล่ะ
จอดเขา ห่างตัว
ไปมันก็ต้องทำท่ายากไฟต้องมันก็เราบางไหนเป็นป่า สุดยอดเลยว่าถนนบ้านเพิ่น
ถนนโอ้ดีแท้ว่าบ่มีดินบ่มีกระดิกจักแอเลย
อีกหนึ่งร้อยเมตร เลี้ยวซ้าย
ซ้ายซ้ายซ้าย
จอดดีวะ
ฮะ
เขาเตรียมจอดร้อย
นี่ครับมันนาเพิ่นล่ะ ซ้าย
เลี้ยวซ้าย
เอ๊ะช้าลงหนึ่งนาที
ไม่ไปเสียนี่
ไปต่ออีก หนึ่งจุดห้า กิโลเมตร
มีวัดที่ว่าเนี่ย แท้บ่
เริ่มเข้าทางหมู่บ้านถ้าเหลือหกเจ็ดโลนั่นน่ะ ก็จากกระบอกทำแคบหรอ ถนนหลวงดีๆแล้วแม่ถนนเขาหมู่บ้านเขาก็ได้
เออ ถูก เขารู้
บ้านคนบ้านเพื่อนเนาะ
แสดงว่าเขารู้ บ่ล่ะอ้าเขาโค้งไหม <laughs> เสียนแท้ว่าเขาโค้งโค้งบ่รับตรงนี้มึงเนี่ย
เขาก็สอบน้ำดอกเลย
<laughs> ก็เขาเรียนทุกมือเนาะเขาก็รู้แล้วเนาะ
มีแต่ห่วยวะ ป่าก็นี่
อยากห่วยอีกอะของอยู่นะ
อย่าง เรียนแต่เดี๋ยวเป็นเสาอยู่
แสดงว่า
แม่นบ่ล่ะ
ฮะ แม่นบ่
แม่นบ่เนาะวัดนี้บ่
จักเดียว
บอกให้เลี้ยวซ้าย
เลี้ยวซ้ายใส่
รถไฟคือไปพุ่น
ซ้ายไหนซ้ายนี่บ่
ใช่นี่นะ การยิงไฟอาจเพิ่นที่มาแต่พุ่นก็ได้
โอ้มันเป็นหม่องจอดรถเลย
นี่แหละเปียวงานน่ะข้างในเปียว หน้าดากรถ
ไอ้คุ้มเว้ย
ดากรถบ้านเนาะ
หญ้า อันเนี้ยเลย
บีบแต่ยัง
โอ้มอไซค์เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนั่นน่ะจอด
มาแล้วเดี๋ยวก็บีบแต่
เพิ่นมาบอกว่าไปทางพุ่นมั้ง รถบัสอยู่ข้างหน้าเขาน่ะ ต้องให้เพิ่นเรียนน้ำนานละ ครับเพิ่นบ่มีไป
ว่า ดีแล้วล่ะคนไทยอ่ะ
คนไทย
ว้า นี่แหละคนไทยอ่ะ
น่ะบ่มีป้ายหมดเนาะเพิ่นยังรู้
จำได้รถคนนี้ออกบ่อยเนี่ย คอนเสิร์ตตลก
เอารถคันนั้นบ่มีไฟ อันนี้ไฟประดับงานทางเข้างานเขาซื้อดอก
ทางของงานเขา
แสดงงานวัดใหญ่เติบอยู่นี่
ไอ้มันมันจับมา
โอ้อยู่กับถนน
คือว่า มาทางไงอันนี้วะ
อยู่กับถนนใหญ่
แต่ทางเส้นใหญ่ได้ไหม
เออ
คือให้มุนของหมู่บ้านมาวะ
อยู่ที่ทางเส้นใหญ่อะ
อยู่ทางหลักเลยตัวเนี้ยพี่อ่ะ
ทางหลักอ่ะ
อ่า
หลักการ
ไม่เข้าใจเลยทำไง
ทีนี้เนี่ยชื่อวัดอะภูคาราม
นี่เราเลี้ยวเข้าหันแล้ว
เอออ๋อตอนนี้เดี๋ยวตอนนี้เดี๋ยวแล้ว
โอ้
นวดเซเว่นหมดแล้ว
อันใหญ่เติบ
เมื่อไอ้มีหอดตู้เอทีเอ็ม
แม่มึงเนี่ยออกมาย่างเล่นนี่ละกูอะ
ครับผมมีจ่ายแล้ว เซเว่นก็มี
เดี๋ยวน่ะเดี๋ยวน่ะป้ายหมอลำอะป้ายเอา
หน้าโรงเรียนสนามโรงเรียนนั่นแหละ
อ๋อหารายได้เข้า โรงเรียน
จ้าดิเล่นในวัดละ
งานดีงานดีอยู่ จุดประสงค์ดีรับรองอันเนี้ย เป็นยัง
คิดว่าคนไหลดอกมือน่ะ
ถ้าไอเหรียญสี่พันขึ้นนะ
โอ้บ่
ตั้งแต่เมื่อคืนเนี่ยเห็นคนแล้วโอ้เอาอ่อนคนเป็นหมื่นอ่ะ
เอารถซุ้มนั่นไปใส่วะ ซุปเปอร์ดับนะ
เขาไปอยู่ข้างในพุ่นละ
อยู่ข้างหลังตัว
นี่เนี่ยรถบัสอ่ะ
เขาบ้านมาสิ
นี่ได้รถบัสอ่ะหนาวเนี่ย เนี่ย
โอ้ยเห็นแต่ดาก
เออ
นี่เนี่ยเห็นแต่ดาก
รถบัสอยู่กับธาตุเปีย
นี่ดิ นี่ได้รถบัส
เดี๋ยวนอนในวัดเลย
นอนในวัดก็งานวัด
คนนี่
ดีนั่นหรอก
นี่นี่เขานี่
เรียกว่าดัง
นี่ละมองเขา
แต่เพิ่มอยู่เลย
ขี่มาปฏิยังของขี่เลยอยู่นะเขาก็ได้
คนที่ต้องออกไปข้างนอกกับเขา
เซเว่นพู้นแหล้ว
หากินยาฟรีเว้ย
เออเออ
กินน้ำอมฤตแก้เมื่อยหน่อยนะ
เอ๊ะสีแต่พวกมือไว้
ล็อก ล็อกล้างเข้าไปกันย่างออกมา
เอ๊ะ
เห็นปะ
เอ๊ะ เอ๊ะ
ครับหมดแล้วครับพี่น้อง เดี๋ยวคลิปนี้เดี๋ยวฝากไว้เท่านี้กันครับ
เวนสั้นแล้วอีเวนยังมา
ขอบคุณครับสวัสดีครับ
เดี๋ยวเขาจอด
เวนสั้นแล้ว